รรมะเตือนใจในงานศพ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาตมาก็จะอธิบาย ธรรมะเตือนใจในงานศพนะของพระพุทธทาสสักเล็กน้อย เรามักจะเข้าใจกันว่า พระสวดศพหรือสวดผีนี้ คนที่สุภาพเขาก็เรียกว่าสวดศพแต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยจะสุภาพเรียบร้อยก็มักจะเรียกว่าพระสวดผีโดยเฉพาะคนที่ขี้เมานะหน้างานศพนะ ศพมักจะพูดว่า พระสวดผี พูดทั้งสองอย่างมันก็ไม่ถูกต้อง คือพระได้สวดศพ